สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับ มื้อนี้กะวันอาทิตย์ที่ 6 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ เซียนขอนแก่นพามาเบิ่งนะครับ ผักนะครับ อยู่หลังบ้าน ผักสวนครัวเด้อพี่น้อง เบิ่งบักเขือต้นนี้พี่น้อง ต้นบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง กำลังออกลูก ลูกงามๆ พี่น้อง เป็นตาแซ่บนะครับ หมากนะครับ กำลังงาม กำลังมีออกลูกนะครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเป็นตาแซ่บคือหยังพี่น้อง โอโปะเอเปะอยู่ครับ เบิ่งดู นี่พี่น้องเบิ่ง ครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง กำลังออกลูกนะครับ ลูกสวยๆ ทั้งนั้นนะครับ ผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นพามาเบิ่งอยู่หลังบ้านนะครับพี่น้อง มีทุกอย่างแล้วครับ ให้ FC ได้เบิ่งนะครับพี่น้อง อยากกินก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ยอดกฐินก็อ่อนๆ นะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ แนวทางวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ อะโวคาโดเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิเป็นหน่วยแล้วครับ ใกล้สิเป็นหน่วยแล้ว สำหรับอะโวคาโดนะครับพี่น้อง พริกนะครับ ใบชะพลูมีทุกอย่างครับพี่น้อง อ่ะ เซียนขอนแก่นวันนี้วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เซียนขอนแก่นก็สิพาเด็ก พาพี่พาน้องนะครับ มาเอาแนวทางนะครับ กับเซียนขอนแก่น งวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาฟังคำเตือนครับพี่น้อง คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น <coughs> อ้าว จามแล้วพี่น้อง ได้กินฝนครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นได้กินฝนนะครับ จามแล้วนะครับ นี่ก็ทำความสะอาดไปใหม่ๆ นะครับพี่น้อง ทำความสะอาดใหม่ๆ นะครับพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี้มาทำความสะอาดกันนะครับ จนมืดนะครับพี่น้อง ผักชะอมเด้อพี่น้องเด้อ บ้านไผบ่มีก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปทอดไข่นะครับ ชะอมนะครับพี่น้องเด้อ มาไปทอดไข่แกงหน่อไม้นะครับ มีทุกอย่างเลยครับ ผักข้างเคียงมีทุกอย่างครับพี่น้อง ได้ผักหยัง อันนี้เมื่อวานนี้เซียนขอนแก่นทำความสะอาดไปใหม่ๆ เลยครับพี่น้อง พา FC มาย่างรอบบ้านนะครับ ย่างเลาะบ้านเบิ่งนะครับ บริเวณบ้านที่ทำความสะอาดไปนะครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับป่าผักนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูด มีครบเซตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ถั่วฝักยาว ข่าตะไคร้นะครับ ข่าเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้ก็อยู่พุ้นละครับ แม่นเบิดนะครับพี่น้อง ปลูกไว้แม่นเบิดครับ กินได้เลยครับพี่น้อง เอาไปกินได้ เอาไปกินได้ ไผอยากได้ก็มาเอาครับพี่น้อง มีทุกอย่างครับพี่น้อง มีทุกอย่าง อ่ะ ต้นหอมผักชี ต้นหอมนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ เสียดาย ยอดมะระนะครับ โอ้ เพิ่นเอาไปดึงถิ่ม เสียดายแฮงเด้ ว่าสิไว้ถ้าอ่อมเนื้อนะครับ สำหรับยอดมะระ ว่าสิไปอ่อมเนื้อนะครับ เพิ่นตัดถิ่มนะครับ เอาแช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาไปละอ่อมนะครับพี่น้อง หอมบ่มา อ่ะ นะครับ สำหรับนี่ก็คือผักกาดเขียวนะครับพี่น้อง ผักกาดเขียวปีเนาะพี่น้อง คั้นส้มนะครับ เฮ็ดผักกาดดองนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ ปลูกไว้พอได้กินนี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ พอได้กิน บ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับ สำหรับขยะนี่ก็ยังเก็บบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกัน มาเบิ่งสำหรับผักบุ้งนะครับ มาเบิ่งมี อันนี้ผักชีใบเลื่อยบ่พี่น้อง ผักชีใบเลื่อยนะครับ ผักบุ้งนะครับพี่น้อง อยากกินหยังเฮ็ดได้กินเบิดเด้อพี่น้อง มีผักเบิดครบทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด นี่ แม้กระทั่งมะละกอเด้อพี่น้องเด้อ มะละกอนะครับ ใกล้สิได้ตำส้มแล้วพี่น้อง กำลังใหญ่นะพี่น้องเนาะ พริก มะเขือนะครับ บ่มี อยู่ข้างล่างนี่ มีผักทุกอย่างนะครับ สะระแหน่ครับพี่น้อง เบิ่งสะระแหน่ลาวเด้อพี่น้องเด้อ ผักสะระแหน่ก็บ่อึดครับพี่น้อง อยู่ตรงนั้นนะครับพี่น้อง อยู่แถวนั้นครับพี่น้อง พริกนะครับพี่น้อง เห็นบ่ มา พริกสุกนะครับ กำลังสุก มะเขือนะครับพี่น้อง กำลังออกดอก กำลังออกลูกเด้อ นั่นพี่น้องเบิ่ง ดอกกระดกอยู่เด้อพี่น้อง ดอกกำลังออก มะเขือพวง มะเขือเปราะเด้อครับพี่น้อง บ่เป็นมะเขือพวงนะครับพี่น้อง ต้องขอโทษเอฟซีทางช่องนะครับ ที่ถ่ายเห็น <laughs> เพราะว่าเซียนขอนแก่นก็ก้มลงเบิ่ง อยากให้เอฟซีได้เห็นนะครับ อยากให้เห็นผักนะครับ เก็บกินได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้อึดผักนะครับพี่น้อง มีผักทุกอย่างสามารถเก็บกินได้ ยอดฟักทองนะครับพี่น้อง มื้อเช้าเซียนขอนแก่นก็เอาไปแกงอ่อมนะครับ นี่ก็สำหรับนี่ครับ มะม่วงนะครับ แก้วขมิ้นเด้อพี่น้อง เนี่ยของเซียนขอนแก่นปลูกไว้นะครับ นี่ต้นใหญ่มันนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันแตกขึ้นนำข้างนะครับ มันกำลังแตกออกใบอีก ผลิใบออกมาใหม่อีกครับพี่น้อง ผักบุ้งนะครับ มีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง อยากกินหยังเก็บไปกินนะครับ ผักมีครบนะครับ เบื่อมะเขือครับพี่น้อง ถึงต้นบ่งาม ต้นบ่สวย แต่ก็มีลูกดีเด้อพี่น้องเด้อ มีลูกดีนะครับพี่น้อง ลูกกระดกด้วยครับพี่น้อง เพราะว่ามันน้ำเหยียบเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นน้ำเหยียบ น้ำมันมา น้ำมันหลายนะครับพี่น้องมันเลยน้ำเหยียบอ่ะ ไปเซียนขอนแก่นที่พาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง มีทุกอย่างครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยไปใหม่ๆนะครับพี่น้อง ผักบุ้งจีนที่พี่น้องหรือ ผักบุ้ง เลียวไผ่นั่นผักบุ้งเลียวไผ่ครับพี่น้อง ผักบุ้งเลียวไผ่ผักบุ้งจีนนะครับพี่น้องเด้อ เนี่ย เซียนขอนแก่นสิพาไปเบิ่งแนวทางครับป่ามะเขือนะครับ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพาไปเบิ่งแนวทางนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาฟังคำเตือนกันก่อนครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับน้องสำหรับแนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้องอ่ะ เบิ่งผักไปแล้วเราก็มาเบิ่งตัวเลขมาเอาแนวทางกันครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพาไปเอาแนวทางกัน โอ้ บักเขือก็ออกลูกแล้วเท่านี้ <coughs> ต้นน้อยๆก็สิออกลูกแล้ว ออกลูกแล้ว ไปเอาไปเบิ่งแนวทางกันครับ FC มีแต่ผักเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่เป็นหยังนี่ ป่าใบชะพูเด้อพี่น้อง ทางนี้ ป่าใบชะพูนะครับ กินกับลาบแกงอ่อมนะครับพี่น้อง ป่าใบชะพูนะครับ งามเด้อพี่น้องเด้องามขนาด ป่าใบชะพู นะครับ แม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้องามขนาดครับพี่น้อง แกงอ่อมนะครับ กินกับลาบนะครับพี่น้อง ใบชะพู FC อยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อ เก็บไปกินกับลาบหรือไปออมแกงอ่อมก็ได้ครับมึง ใบชะพูใบกระถินอ่อนยอดกระถินอ่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเซียนขอนแก่นพาไปเอาแนวทางกันครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น งวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้อง ไปเอาไปเบิ่งแนวทางน้ำกันไปเอาแนวทางน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สำหรับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ FC ทางช่องนะครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิพามาเอาแนวทางกัน นะครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ FC ทางช่องนะครับมาเบิ่งแนวทางพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นนำแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสู่กูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่ะ มาเบิ่งแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้อง เบิ่งและแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งและแคปหน้าจอเอา สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ เบิ่งพี่น้องครับ สูตรชนสูตร เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ สูตรชนสูตรนะครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 สูตรที่ 1 เด่น 7 รอง 2 นะครับ หาอยู่นอกกรอบก็มีโอกาสมากคือเก่าครับพี่น้อง สูตรที่ 2 9 กับ 7 นะครับ สูตรที่ 3 8 กับ 9 สูตรที่ 4 4 8 9 สูตรที่ 5 0 1 9 นะครับพี่น้อง 019 ฟันตัวเดียวนะครับ 489 นะครับ 489 ฟันตัวเดียวไปที่ 9 เด้อพี่น้องเด้อ ฟันตัวเดียวไปที่ 9 นะครับ ส่วน 4 เซียนขอนแก่นมักล่างมักบนนะครับ มักทั้งล่างมักทั้งบนแหละครับพี่น้อง แต่ว่าสิมาบ่ แต่เซียนขอนแก่นตัดสินใจที่ 9 นะครับ บนนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสูตรชนสูตรเซียนขอนแก่นวางให้ไปวันที่ 6 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ แคปหน้าจอเอาครับพี่น้อง สำหรับสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นนะครับ สิเดินต่อบ่หรือจังใดก็มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ รอผลวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ เฮามารอผลกันว่าสิเดินต่อบ่สูตรของเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิจับคู่ให้เนาะพี่น้อง งวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ สูตรชนสูตรนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิขึ้นหน้าจอให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิขึ้นหน้าจอให้สำหรับสูตรชนสูตรนะครับ เซียนขอนแก่นจับคู่ให้แล้วครับพี่น้อง จับคู่ให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสูตรชนสูตรนะครับ เอามาเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับพี่น้อง FC ทางช่องนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้อง สูตรชนสูตรนะครับ บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ ชุดที่ 1 นะครับ ของเซียนขอนแก่นนะครับ หลัก 10 นะครับ 4 8 9 หลักหน่วย 0 1 9 นะครับ จับคู่ 40 41 49 80 81 89 90 91 99 นะครับ เซียนขอนแก่นนะครับ หลัก 10 เน้นให้ไปที่ เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นเน้นให้ก่อน หลัก 10 เน้นไปที่ 4 นะครับ กับ 9 นะครับพี่น้อง เน้นไปที่ 4 กับ 9 หลักหน่วยเน้นไปที่ 0 เอ้ยเล่นไปที่1กับ9นะครับพี่น้อง อ่ะ นะครับ FC ทางช่องบึงนะครับพี่น้องเจาะเน้นๆนะครับจับคู่เจาะเน้นๆไปที่41 49นะครับพี่น้อง41 49กันนะครับพี่น้อง กัน40นะครับพี่น้องกัน40เน้น41 49กัน40นะครับพี่น้องเด้อส่วน8นะครับ เอ้ยส่วน9นะครับ เก้าคือสิมาอีกพี่น้อง ผมเอา8ก็แล้วกัน นะครับ80 81กันแล้วกันนะพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นมัก80 81นะครับ เน้นให้ที่80 81นะครับสำหรับชุดที่1เด้อพี่น้องเด้อเน้น41 49 81 89กัน89เด้อพี่น้องเด้อส่วน90 91 FC มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ90 91 99นะครับพี่น้อง ชอบกระจัดขัดกระพานแต่เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่41 49 80 81กันนะครับพี่น้อง89กับ40นะครับเด้อตัวกัน89กับ40ตัวกันนะพี่น้อง ตัวกัน89 40เน้น41 49 80 81นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้บ่มักกะผ่านนะครับพี่น้องบ่มักกะผ่านได้นะครับสำหรับ FC ทางช่องก็คงรู้ดีอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง <coughs> สำหรับงวดที่แล้วก็เน้นให้ตาใจดีโคราชค่ะเข่าที่19มา91นะครับพี่น้องสำหรับล่างนะครับสำหรับงวดนี้วันที่16เดือน7พ.ศ. 2568เซียนขอนแก่นนะครับสูตรชนสูตรรัฐบาลชุดที่1นะครับหลัก10ก็คือ489หลักหน่วยก็คือ019เน้นไปที่4กับ9 1กับ9นะครับพี่น้องจับคู่นะครับ จอดเน้นๆไปที่41 49เน้นไปที่81 89ด้วยพี่น้องเด้อ เน้นไปที่81 89นะครับ เน้นให้ไปที่ 80 81 นะครับพี่น้องเบิ่งเอาตามสคริปต์นี่นะครับพี่น้องเด้อเบิ่งเอาตามสคริปต์ครับพี่น้องเน้นให้ตามนี้นะครับ 41 49 80 81 นะครับตัวกันก็คือ 40 แล้วก็ 89 ส่วน 90 91 99 นะครับ FC มากระจัดนะครับ FC คัดกระพานนะครับสำหรับเซียนขอนแก่นเน้นให้ตามนี้นะครับเน้นให้ตามนี้เลยนะครับพี่น้อง 41 49 80 81 กัน 40 89 นะครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ไว้คือเก่านะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 16 เดือน 7 พ.ศ. 2568 สำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่ได้รับข่าวสารดีๆนะครับ อัปเดตใหม่ๆจากทางช่อง BT Channel นะครับอย่าลืมกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามบ่เสียตังค์นะครับกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะครับพี่น้อง คนเดียวกดได้ครั้งเดียวเด้อครับพี่น้องเด้อกดติดตามได้1ครั้งนะครับสำหรับคนเดียวกดติดตามได้1ครั้งกดไลค์กดแชร์กดได้ทั้งวันนะครับสำหรับ FC ทางช่อง BT Channel นะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับให้การสนับสนุนเซียนขอนแก่นมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง FC ทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นฝากพี่ตอนน้องแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ